อ่ะตัวนี้จัดโปรเหมือนกัน เจ็ดพันเก้าร้อย บอกราคาเลย เชิ้ตแขนสั้นชายกลัวจะพูดไม่ชัด
รหัส
บอนไซ เอ สองสาม ลูกค้าขา บอนไซ เอ สองสาม นะจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ไม่
เจ็ดพันห้าร้อย บาท ปกติเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่า
ไอพิงงงกับโป
เจ็ดพันเก้าร้อย ปกติ แปดพันห้าร้อย ปกติ แปดพันห้าร้อย จัดโปรอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย
โอเค
อ่ะมา
หลังป้ายปักหมุดเรียบร้อยค่ะแอพิงโกศูนย์หนึ่งค่ะ
ว้าว กศูนย์หนึ่งลูกค้าเดี๋ยวรอดูรีวิวถ้าใครดูแล้วแบบว้าวชอบอยากได้ลูกค้าพิมพ์กศูนย์หนึ่งอุ้ยอันนี้ติดอะไรไปอ่ะติดแบบอุ้ยงานแฟชั่น
อุ้ยโดเรมอน
โดเรมอน
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
เว้ย
เนี่ยลูกค้างานแบบว่าเชิ้ตแขนสั้นชายใครตามหาอยู่นะ มาจัดได้เลยนี่งานป้ายห้อย
มีลูกเดียว
ลูกเดียว
ลูกเดียวกอศูนย์หนึ่ง
ลูกนี้เท่านั้นลูกนี้เท่านั้นลูกค้าขากศูนย์หนึ่ง ใครอยากได้รีวิวนะจัดโปรอยู่นะคะลูกค้าขา เจ็ดพันเก้าร้อย รีวิวลดเพิ่มห้าร้อยลูกค้าลดเพิ่มไปเลยห้าร้อยเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะจำนวนตัวตัวนี้มันงานเก้าสิบกิโลหนูตีให้อยู่ที่ประมาณนะ สามร้อยห้าสิบได้ประมาณนั้น สามร้อย สามร้อยห้าสิบ บวกลบ
แบรนด์ไม่ค่อยเยอะ
ใช่แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าต้องแจ้งตามตรงเลยนะว่าถ้าใครที่ตามหางานแบรนด์จะไม่เจออยู่แล้ว
เรียนจีเป็น
อันนี้บอนไซเป็นงานจีนนะจากประเทศจีนลูกค้าขาหนูก็จะเน้นเรื่องของสีสันงานสะอาดแบบแฟชั่นแทนนะคะลูกค้าขาแต่ถ้าแบรนด์อ่ะก็ต้องบอกลูกค้าตามตรงเลยว่าคาดหวังไม่ได้
เรียบร้อยค่ะ
จริงๆตัวนี้อ่ะเนี่ยมีป้ายแบรนด์ออกแต่ก็ต้องลุ้นอีก เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นก๊อปค่อนข้างเยอะลูกค้าขาติดงานแบรนด์ก็จริงบางทีก็ต้องลุ้นป้ายอีกทีเปอร์เซ็นต์งานก๊อปค่อนข้างเยอะเลยนะคะลูกค้าขาตัวนี้เชิ้ตแขนสั้นชายแบบสวยๆมีทั้งงานแบบว่าสีพื้นงานลวดลายนะคะลูกค้าขาใครที่แบบว่าตามหาอยู่อยากขายแบบว่าช่วงซัมเมอร์นี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ขายดีนะลูกค้าแบบว่าหนุ่มๆนะขายแก๊งหนุ่มๆที่แบบเดินทางเที่ยวทะลงทะเลเขาใส่คลุมเสื้อกล้ามก็เท่นะลูกค้า
ที่คันเล่น
คันเล่นเออคันเร่ง <laughs> สวยเลยลูกค้าขา อ่ะคอโคไดค่ะงานแบรนด์ลุ้นได้เลยนะคะลูกค้าขาลุ้นได้เลยลุ้นว่าแท้ไม่แท้ <laughs> ไม่ได้เอาไปลุ้นเลขกระสอบแบบอื่นนะลุ้นว่าแท้ไม่แท้อีกทีลูกค้าขาอันนี้เราแจ้งงานตามตรงนะคะตัวนี้ ลูกค้าสามารถเอาไปคัดได้เลยนะงานหัวกลางหางผ้ากระสอบเนี้ยหัวกลางหางผ้าได้เลยลูกค้าขาอันไหนที่แบบว่าลายสวยๆสภาพดีไม่มีตำหนิก็ตีเป็นงานหัวได้เลยลูกค้าขาส่วนตัวไหนที่อาจจะแบบว่าโอ้อันเนี้ยมันแบบว่าดูช้ำลงมาหน่อยสีเฟดลงมาหน่อยก็อาจจะเป็นงานกลางผ้าได้ลูกค้าขาหรือตำหนิงานหางลูกค้าก็แล้วแต่ลูกค้าว่าอ่าตัวไหนพอทำได้ก็ไปทำเนาะอาจจะแบบว่าทำแล้วก็ไปขายถูกๆอย่างน้อยก็ยังได้กำไรลูกค้าขาตัวนี้ งานสีพื้นงานลายงานแบบว่าพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลายกระตรงการ์ตูนก็มีติดไปบ้างนะลูกค้ามีติดไปบ้างนะตัวนี้จะเป็นแขนสั้นล้วนเลยนี่ สวยๆเลยลูกค้าขา แขนหาย
แขนขุบเข้าไปข้างใน
อ๋อโชว์ผิดโชว์กลับด้าน <laughs> ใช
ยังไม่ซื้อไม่ว่ากันเนาะมาดูรีวิวกันก่อนแม่
่ ใช่วันนี้ลูกค้าหนูเอามาเปิดรีวิวให้ดูลูกค้ายังไม่ซื้อไม่เป็นไร ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้ดูงานก่อนให้ดูรีวิวงานเนาะใครที่อาจจะมีงานในใจอยู่แล้วแต่อยากแวบมาดูเล่นๆได้ลูกค้าและถ้าอยากสั่งงานไหนมีงานในใจรีบไปสั่งก่อนนะก่อนของจะหมดนะเพราะว่าเวลาจัดโปรโมชั่นค่าส่งทีไรนะโอ้โหของหมดไวๆลูกค้าหนูบอกเลยเหมือนลูกค้าเคยเล่นรหัสเนี้ยเคยเล่นครั้งละกระสอบสองกระสอบเขาจะมาทีแบบโอ้โหสี่ห้ากระสอบ เขาเอาให้คุ้มอ่ะต้องบอกอย่างนี้เลยต้องเอาให้คุ้มมีโปรดีๆแบบนี้ลูกค้าขาจัดไปเลยให้คุ้มๆเลยนะคะนี่ วิเวลาเขาเป็นเชิ้ตแบบว่าไม่ได้ติดแบบเชิ้ตหนานะลูกค้าเป็นงานแบบว่าผ้าบางที่แบบใส่สบายไม่ได้บางแบบบางผ้าโหลอะไรขนาดนั้นนะลูกค้าเป็นงานผ้า
ใช่ แต่ถ้าอยากได้งานปัวกว่านี้ก็ไปเอารุ่นเก้าพันห้า
ใช่ ใช่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบรนด์อยากได้งานแบบว่าโอ้โหอยากลุ้นแบรนด์นะลูกค้ามีนะงานญี่ปุ่นเลย
อยากรู้แม่
เค ดับเบิลยู อี หนึ่งศูนย์ห้า เอ นะคะลูกค้าขาตัวนั้น เก้าพันห้าร้อย จัดโปรอยู่เหมือนกันอุ๊ยสวยนะตัวนี้ลูกค้า ตัวนี้สวยนะราคาดีปกติอ่ะต้องบอกว่าเชิ้ตแขนสั้นชายอ่ะราคาหนูค่อนข้างสูงอย่างของญี่ปุ่นอ่ะมันก็จะเป็นราคาปกติมันอยู่ เก้าพันเก้าร้อย หนูจัดโปรให้ เก้าพันห้าร้อย นะคะลูกค้าขาแต่ว่าตัวเนี้ยอยู่แค่ เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นคุ้มไหม เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะลูกค้าขาใครอยากได้นะสามารถ ซี เอฟ มาได้เลยพิมพ์พิมพ์อะไรนะลืม
พิมพ์กอไก่ศูนย์หนึ่ง
กอไก่ศูนย์หนึ่งลูกรีวิวกอไก่ศูนย์หนึ่งเลยลูกค้าขามีลูกนี้ลูกเดียวนะ ใครอยากได้จัดเลยนะต้องห้ามพลาด เพราะว่ามีลูกเดียวเท่านั้น กระสอบใหม่ไม่มีให้แล้วนี่งานสีพื้นแต่ว่าสีพื้นก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะลูกค้าถ้ามองรวมๆแล้วงานลวดลายออกดีนะกระสอบนี้ลวดลายออกดีเลยลูกค้าขาเน้นงานสะอาดด้วย ถ้าเจอตำหนิเดี๋ยวหนูโชว์ให้ดู อุ้ยอันนี้แบบ ลายแบบอื้อหือเป็นไงลูกค้างานลวดลายสีสันเนี้ยก็มีติดปนไปนะคะลูกค้าขาถ้าเจอตำหนิอ่าเดี๋ยวหนูให้ดูคร่าวๆตำหนิ ถ้าเจอก็อาจจะเป็นเรื่องของคอนี่อันนี้จะเหลืองนิดนึง อันนี้คอจะเหลืองนิดนึงลูกค้าขา อาจจะเจอตำหนิเรื่องของเนี่ยคอคอเปื้อนเหลืองเนี่ยติดไปบ้างเล็กน้อยนะคะลูกค้าขาก็ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราจะแจ้งเลยนะ หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อกระสอบลูกค้า แต่โดยรวมอ่ะถือว่าเจอไม่เยอะ ถือว่าเจอไม่เยอะงานโอเคเลย งานลายแบบว่าเท่ๆวินเทจอะไรเงี้ยก็มีติดออกไปด้วยนะหรือไปลุ้นพวกลายดอกฮาวายแต่กระสอบนี้อาจจะยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นงานแบบเนี้ยลายประมาณเนี้ยเท่ๆสวยนะลูกค้า งานสวยนะคันแล่นมาก คันแล่นมากบอกเลย ลูกค้าอยากเป็นหนุ่มสไตล์เกาหลี เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนกันแล้วนะแนวอ่ะเห็นในในใน TikTok ต้องเรียก TikTok เขาเขานิยมกันนะลงคอนเทนต์แบบว่าเปลี่ยนการแต่งตัวตามแบบสไตล์เกาหลีอะลูกค้าเชิ้ตแบบเนี้ยโอ้โหเขาชอบกันเลยน่ะ เน้นแบบใส่คลุมเท่ๆเนาะ
ต๊อกต๊อก
อุ้ยอันนี้ อันนี้น่าจะแท้อะ ของทอมมี่ค่ะ ป้ายน่าจะแท้ด้วยตัวนี้
โอ้ย
ทอมมี่ออกด้วยลูกค้าขา อันนี้เป็นแบบว่าคอจีนติดไปด้วยงานคอจีนสวยๆเลยลูกค้าขาจำนวนตามที่แจ้งเลยนะประมาณสามร้อยห้าสิบบวกลบตัวโดยประมาณสามร้อยห้าสิบบวกลบตัวโดยประมาณนะคะลูกค้าขา โอ้โห ว้าว
ไซส์อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่ตัวเนี้ยไซส์เขาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะลูกค้าขาแต่จริงๆก็อ่าเป็นแบบว่าแนวสไตล์ผู้ชายเอเชียเนี่ยแหละ
ธีรดาบอกโอนแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ขาโอนแล้วเลิศมากคุ้มเลยพี่ขาวันนี้นะหนูบอกเลยถ้ามีรายการไหนที่อยากรับเพิ่มซื้อพ่วงได้โปรนะคะลูกค้าขาสามารถซื้อเพิ่มไปได้เลยนะสั่งซื้อเพิ่มได้เลยนะวันนี้หนูบอกเลยอยากเอาโปรมาแจกจริงๆเพราะว่ามันคุ้มมากๆนะเห็นค่าส่งแล้วแบบว่าโอ้โหซื้อของแบบไม่เสียดายค่าส่งอ่ะต้องบอกแบบนี้เลยซื้อแบบไม่เสียดายค่าส่งเลยลูกค้าขาเนี่ยเวียมีติดแขนยาวไปตัวหนึ่งนะลูกค้าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นงานแขนสั้นหมดเลยโอ้โหลายแบบ ลายวัยรุ่นนิยมวัยรุ่นนิยมเลยลูกค้าขาลายเท่ๆนะสีพื้นงานลวดลายงานลายทางงานลายสกอตก็คือมีออกไปหมดเลยนะในกระสอบนี้เอาไปลุ้นได้อ่ะอันนี้ติดแขนยาวไปอีกตัวหนึ่งให้ดูเลยลูกค้าติดแขนยาวก็ประมาณสองตัวที่เจอเพิ่งเจอสองตัวนะ อาจจะมีผ่านหูผ่านตาไปบ้างลูกค้าขาเอาไปลุ้นกันอีกทีนะตัวนี้ใครอยากได้นะ ซี เอฟ มาได้เลยพิมพ์กอไก่ศูนย์หนึ่งนะคะลูกค้าขา ปกติ แปดพันห้าร้อย ลดเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย รีวิวลดเพิ่มอีกห้าร้อยเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อย บวกกับได้ค่าส่งไปอีกสามบาทเท่านั้นลูกค้าคุ้มมาก คุ้มมากนะใครจะรับพิมพ์มาได้เลยมีลูกนี้ลูกเดียว เชิ้ตก็คือแบบว่าถ้าลูกค้าไม่อยากไปแบบเสียราคาแบบโอ้โหไปลงทุนตัวแบบต้นทุนสูงอย่างของญี่ปุ่นนะคะลูกค้าขามาจับตัวนี้ได้เลยใครที่แบบว่าไม่ได้ขายแบบว่ามีกลุ่มลูกค้าไม่ได้เน้นแบรนด์อยู่แล้วเนาะเน้นแบบเน้นทรงเน้นแฟชั่นเน้นแบบว่าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเยอะบางคนก็แบบว่าโอ้พี่ขี้เกียจเอาไปนั่งทำเยอะนะลูกค้ามันเสียเวลาเสียเวลาขายเนาะลูกค้าตัวนี้ได้นะงานถือว่าไม่ค่อยเจอตำหนิเยอะเท่าไหร่ ตำหนิน้อย ตัวนี้ถ้าเอาไปก็แนะนำนะลูกค้าถ้าใครแบบเน้นขายถูกขายไว เอาไปแบบว่ารีดไอ้น้ำได้เลยนะรีดไอ้น้ำขึ้นราวได้เลยแต่ถ้าใครอยากอัพราคาทำให้งานสภาพดีหน่อยไม่มีกลิ่นไม่มีจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบเหม็นนะลูกค้ามันอาจจะแค่เป็นแบบกลิ่นกลิ่นที่ผ้าเขาอัดอัดอัดกันมามันจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเป็นกลิ่นที่เหม็นอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่ลูกค้าเนี่ย ให้ดูเลย เอาไปทำแบบว่าอัพราคาได้ใครเป็นสายแบบโอ้โหชอบส่งซักอยู่แล้วส่งซักส่งรีดนะคะลูกค้าขางานทำราคาได้แน่นอนตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตคำนวณต้นต้นทุนให้ ตัวนี้หนูคำนวณจากลูกรีวิวละกัน เจ็ดพันสี่ร้อย หารสักสามร้อยห้าสิบตัวต้นทุนตกแค่ยี่สิบเอ็ดบาท ยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นลูกค้าขาต้นทุนถูกๆเลยนะ ต้นทุนถูกๆเลยยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้น นี่โอ้โห ร้อนนี้ต้องมีนะนี่กระดุมมุกมาด้วยซูมให้พี่หน่อยแพร กระดุมมุก งานกระดุมมุกมีออกให้ลุ้น เชิ้ตอะเนาะเขาจะชอบลุ้นกันนะงานกระดุมมุก เนี่ยสีสัน งานสีสัน summer นี้ต้องมีแล้วแม่ บอกเลยใครขายงานหนุ่มๆอยู่นะงานคุณผู้ชายจริงๆตัวเนี้ย มันขายได้ทั้งกลุ่มลูกค้าที่ทำงานเนาะทำงานได้แฟชั่นได้ลูกค้าขาดูสิ แบบแฟชั่นเห็นปะเท่นะ หนูเห็นนะแบบเนี้ยลงตลาดเขาก็ขายกันแบบบางทีนะร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบขึ้นลูกค้าขาเอาไปรีดเนี่ยคือบางคนเอาไปติดป้ายด้วยติดป้ายให้งานดูแบบใหม่เป็นงานมือหนึ่งนะคะลูกค้าขาเนี่ยให้ดูเลยไซส์โอเคนะ
ก็ใหม่นะพี่
ใช่แค่จับรีดงานก็ดูใหม่แล้วตัวนี้แล้วผ้ารีดง่ายด้วยบอกเลยงานเชิ้ตเนี่ย โอ้โหข้างล่างอีกเยอะเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตโกยขึ้นมา โกยหน่อยโกยหน่อย เยอะเลยเยอะเยอะบอกเลยลูกค้าขาวิแล้วก็เมื่อกี้ก่อนก่อนมาเปิดไลฟ์ลูกค้าหนูมีเอางานเนคไทมาเปิดด้วยนะของป้ายบอนไซ งานโอเคอยู่นะลูกค้าขาแต่ว่าก็เหมือนเดิมเลยไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นเรื่องของแบรนด์ไม่เน้นเรื่องของงานแบรนด์นะลูกค้าเน้นแบบเอาละกัน ได้เรื่องของเน้นแบบอู้สีม่วงมันกลับยากนิดนึง มันอัดก้อนมาลูกค้างานมันจะยับไม่ค่อยเห็นทรงนะอ่ะให้ดูสีสันละกันสีม่วง สวยๆเลยมันจะยับไม่ค่อยเห็นทรงลูกค้าเอาไปจัดทรงกันได้เอาไปรีดกันได้นะ สู้อากาศมากบอกเลยช่วงนี้เป็นไงบ้างคะลูกค้าลงตลาดกัน อากาศเป็นไงบ้างไหวกันไหม แบบอัปเดตกันหน่อย อัปเดตกันหน่อย เห็นอากาศแล้วแบบชอบนึกถึงลูกค้าที่ที่แบบไปลงตลาดอะเราอยู่ตรงนี้เรายังแบบโอ้โหแม่เจ้าร้อนมาก แล้วลูกค้าลงตลาดนี่คือแบบสู้ชีวิตกันมากนะแต่ว่าพูดเป็นเล่นนะลูกค้าเมื่อเช้าเนี่ยลูกค้ามาหน้าร้านอะซื้องานหนาวไปสามลูกแล้วอะ ก็ยังโอ้ลูกค้าไปขายที่ไหนเนี่ยมาซื้องานอะไรนะโคชามัวแล้วก็เป็นงานบุบุนวมบุขนอะไรพวกนี้ลูกค้าค่ะ สุดยอดยังขายได้อยู่อ่ะเขาต้องมีกลุ่มลูกค้าขายออกแบบต่างประเทศแน่เลย ลูกค้ามาซื้อหน้าร้าน มีอะไร
รีวิวกางเกงผ้าร่มไหมคะ
เผยกันในอะไรฮะ
รีวิวกางเกงผ้าร่มไหมคะ
เกงผ้าร่มอ่าไม่มีค่ะพี่ไม่มีนะวันนี้ไม่ได้มีเปิดมันหมดหรือเปล่าอ่ะ
แล้วก็สายเดี่ยวญี่ปุ่นไหมคะ
ผ้าร่ม สายเดี่ยวหมดค่ะพี่ขาตอนนี้สายเดี่ยวอ่ะมันจะว่างเป็นงานหน้าหนาวเลยก็คือเป็นงานบุขนด้านในเลยอะลูกค้าถ้าสายเดี่ยวทั่วไปตอนนี้หมดเลยงานญี่ปุ่นก็หมดแล้วนะลูกค้าอาจจะต้องรอแบบกลางเดือนหรือปลายเดือนอีกทีนะคะเนี่ยสวยอะลายสวยลายเท่บอกเลย เดี๋ยวนี้ให้น้องใส่ไม้เพิ่ม ใส่ไม้อันนี้เพิ่มให้พี่หน่อย สวยลายสวยๆเนี่ยให้ดูเลย ลูกค้าขาลูกรีวิวยังว่างอยู่นะ คุ้มมากโอ้ตกใจอยู่ดีก็มาวางกำลังแบบ แล้วก้มหน้าอยู่เนี่ยลายสวยๆเลยลูกค้าขาใครอยากได้นะจัดโลด จัดโลดว้าวเป็นไง มะพร้าวโคโคนัท
ให้หนูมะพร้าว
ฮาวายงานฮาวาย สวยๆเลยเนี่ยเดี๋ยวให้น้องขึ้นไม้อีก อันนี้แยกให้น้องขึ้นไม้หน่อยฮาวายเนี่ยลายแบบนี้ลูกค้าไปลุ้นคัดได้นะในกระสอบเลย แต่ว่ามันก็ติดน้อยต้องแจ้งตามตรงเลยว่ามันไม่ได้ติดเยอะลูกค้าขาติดน้อยนะส่วนใหญ่เลยมาจากพวกแบบลายทางลายทางลายตารางลายสกอตอะไรพวกนี้คือมันจะออกประมาณนั้นนะคะลูกค้าขาพวกลายพวกนี้อาจจะติดไม่ค่อยเยอะลูกค้าแต่ว่าถ้าเจอติดไปคัดเป็นงานหัวได้นะงานสภาพดีอย่างเงี้ยลูกค้าคัดเป็นงานหัวขายทำกำไรได้เลยต้นทุนมันประมาณยี่สิบเอ็ดบาทใช่ไหมยี่สิบเอ็ดบาทลูกค้าอาจจะแบบขายงานหัวสักแบบร้อยห้าสิบร้อยยี่อย่างเงี้ยลูกค้าขางานกลางผ้าอาจจะแบบตัวละแปดสิบงานหางก็อาจจะ สามห้าสามตัวร้อยหรือห้าสิบบาทก็ได้ลูกค้าขาอู้ยังไงก็กำไรเพราะต้นทุนมาแค่แบบยี่สิบบาทยี่สิบเอ็ดบาทถูกๆเลย
วันนี้เปิดกระสอบอะไรบ้างคะ
อ่าเดี๋ยวจะเหลือเปิดอีกแค่รายการเดียวพี่ขาของครึ่งวันเช้านี้นะต้องบอกว่าเช้าหรือเปล่าตอนนี้กี่โมง ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วของครึ่งวันต้องบอกของครึ่งวันแรกช่วงแรกนะลูกค้าค่ะเหลืออีกแค่รหัสเดียวคือจะเป็นงานอ่าลายสก๊อต จะเป็นงานลายสก๊อตนะคะลูกค้าขาเดี๋ยวรอบบ่ายรอติดตามว่าเดี๋ยวน้องแอดมินคนไหนจะมาไลฟ์นะรอดูว่าน้องแอดมินคนไหนจะมาไลฟ์แล้วจะเอางานอะไรมาเปิดลูกค้าขาเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะ วันนี้คือแบบว่าเอางานบอนไซมาเปิดให้ลูกค้าขาเพราะว่างานอะแต่ละตัวคือจะหมดแล้วและยังไม่มีรีวิวหนูเลยเอามาทำให้ให้ดูกันนะให้ลูกค้าดูรีวิวลูกค้ายังไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ได้กดดันลูกค้าให้ซื้อเลยเอาให้แบบชัวร์ก่อนชอบแล้วว้าวแล้วลูกค้าค่อยซื้อ ไม่ต้องกลัวนะ sabuyorder ไม่บังคับลูกค้าซื้อลูกค้าบางทีมาหน้าร้านแบบว่า ไม่รู้ยังไม่รู้จะเอาอะไรมาแบบถามเป็นแนวทางก่อนเราก็จะไม่ยัดเยียดในการขายให้ลูกค้าเราก็จะแนะนำลูกค้าเลยว่าอ่าให้พี่ไปดูก่อนก็ได้ดูรีวิวงานว่าพี่ชอบแบบไหนลองดูตัวอย่างไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าเข้าใจลูกค้าเลยบางทีลูกค้าใหม่เนาะยังไม่มีแนวทางว่าอยากได้ประมาณไหนยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มยังไงนะแอดมินก็อยากให้ลูกค้าค่อยๆศึกษาดูงานไปเรื่อยๆก่อนในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ sabuyorder เพราะเราจะมีตั้งแต่เนี่ยเปิดกระสอบอย่างเงี้ยเลยลูกค้าขาให้ลูกค้าดูตัวอย่างงานนะพอลูกค้าดูแล้วแบบอ่าโอเคลูกค้ามั่นใจแล้วชอบอันนี้ลูกค้าค่อยสั่งซื้อได้ถามได้เลยลูกค้าขาไม่เป็นไรนะแอดมินคือแบบพร้อมให้คำแนะนำเลยเนี่ยสวยมาก กอไก่ศูนย์หนึ่งโอ้โหจำนวนอีกเยอะเลย แน่นๆเลย กอไก่ศูนย์หนึ่งลูกค้าขาใครอยากได้รีวิวนะลดเพิ่มห้าร้อยเลยสามารถ ซี เอฟ มาได้เลยลูกค้าขาพิมพ์กอไก่ศูนย์หนึ่งได้เลยนะรอระบบเด้งดูดได้เลย ลูกใหม่ไม่มีแล้วลูกนี้ลูกเดียวว้าวมาอีกแล้วลายแบบอย่างเงี้ย สวยๆเลยหมดแล้วใช่ไหมแขวน ได้อยู่ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวจะโชว์ในราวให้ลูกค้าดูอีกรอบต้องบอกว่าเนี่ยลายอ่ะลูกค้าถ้าจับรีดนะจะสวยมากเลยนะเนี่ยงานมันยับแบบยุยี่อ่ะมันอัดก้อนมาเดี๋ยวขออนุญาตโกย อยากให้เห็นด้านล่างๆอีก ล่างๆก็มีลายแบบสวยๆอีกเยอะเลยเนี่ยโอ้โห เนี่ยลูกค้า สวยๆเลย เนี่ยอันนี้ก็คืองานสีพื้นนะงานลายลายแบบลายทางอะไรพวกนี้ลูกค้างานพวกแบบว่าลายดงลายดอกลายต้นมะพร้าว feel สไตล์แบบพวกฮาวายอ่ะก็มีออกไปด้วยนะแต่ว่าออกไม่กี่ตัว ออกน้อยต้องบอกเลย พูดแบบไม่โกหก เดี๋ยวไปให้ความหวังลูกค้าเนาะนี่มันออกนะลูกค้าแต่ว่าออกไม่เยอะประมาณแค่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นสิบเปอร์เซ็นต์ของกระสอบลูกค้าค่ะ ฮะ <laughs> ตีให้ประมาณนั้นลูกค้าขาเนี่ยดูเลย นี่โอ้โห สวยๆเลยลูกค้าขาตัวนี้นะสามร้อยห้าสิบบวกลบตัวโดยประมาณไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากลูกค้างานแบบว่าไซส์เอเชียทั่วไปนะสำหรับใครที่แบบว่าขายกลุ่มแบบลูกค้าลงตลาดก็ได้นะลงตลาดได้กลุ่มลูกค้าแบบคนทำงาน หรือว่าหนุ่มๆแบบใส่เที่ยวก็คือรวมไปในกระสอบนี้อุ้ยสีชมพูหวานๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่กันนะ ตัวนี้โปรโมชั่นลูกค้าขาจากปกติ แปดพันห้าร้อย เนาะโปรโมชั่นอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะพี่ขา เจ็ดพันเก้าร้อย หนูลดเพิ่มให้สำหรับลูกรีวิวลดเพิ่มไปห้าร้อยพี่เอาไปในราคา เจ็ดพันสี่ร้อย บาทไม่พอวันนี้ถ้าพี่ ซี เอฟ ลูกนี้ได้ส่วนลดไปแล้วห้าร้อยได้โปรโมชั่นไปแล้วพี่ยังได้ค่าส่งสามบาทเท่านั้นนะคะ สามต่ออ่ะเอาสิลูกค้าสามต่อคุ้มสามต่อลูกค้าขาหนูบอกเลยถ้าดูแล้วถูกใจตัวนี้ลูกค้าอย่ารอไป F ที่หลัง แนะนำให้ F วันนี้คุ้ม แนะนำให้ F วันนี้คุ้มเพราะว่าถ้าปิดไลฟ์ไปส่วนลดเหลือสามร้อยแล้วก็ถ้าถ้าไม่ใช่วันที่เป็นโปรค่าส่งนะลูกค้าโดนค่าส่งเต็มๆนะหลายบาทนะลูกค้าค่าส่งหนูโหดอยู่นะต้องบอกเลยแจ้งตามตรงเพราะลูกค้าลูกค้าก็บอกโอ้ค่าส่งแพงต้องบอกว่าพื้นที่ห่างไกล
อันนี้ก็ไก่ศูนย์หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกอไก่ศูนย์หนึ่ง
มีคนพิมพ์มาแล้ว
อ่ะโอเคค่ะกอไก่ศูนย์หนึ่งเรียบร้อยระบบดูดไหมจ๊ะลิงเด้งไหม ลิงเด้งไหม โอเคเรียบร้อยนะคะลูกค้าค่ะขอบคุณมากมีลูกนี้ลูกเดียวต้องบอกว่าลูกค้าบอกโอ้โห ค่าส่งสูงเพราะว่า โอเคเพราะว่าพูดตามตรงนะเราไม่ได้ทางโกดังไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องค่าส่งนะแต่ว่าพื้นที่เรามันค่อนข้างห่างไกลลูกค้าขาลำลูกกาเนาะลำลูกกาปทุมธานีมันค่อนข้างเข้ามายากขนส่งก็จะไม่ค่อยเข้ามารับเท่าไหร่นะหายากเลยที่จะมีขนส่งเข้ามารับที่โกดังนะเราตอนนี้ก็เลยเหมือนจะมีขนส่งแค่นี้เลย ต้องบอกว่าพยายามหาให้อยู่ลูกค้าไม่ได้นิ่งนอนใจนะทุกวันนี้ก็คือแบบทยอยหาขนส่งเพิ่มเติมให้ลูกค้าลูกค้าก็มีแบบแนะนำมาด้วยนะว่าแบบอุ้ยมีขนส่งนี้ดีนะเราก็ติดต่อไปนะตามที่ลูกค้าแนะนำแต่ว่าเหมือนเหมือนเดิมเลยลูกค้าเขาไม่ได้เข้ามารับ ส่วนใหญ่คือ <laughs> เขามันติดเรื่องพื้นที่เขาไม่ค่อยเข้ามารับเท่าไหร่เนี่ยสวยมากเลยลูกค้าขาได้ลูกนี้ไปคุ้มมากพี่ โอนวันนี้ลูกค้าขาส่วนลดห้าร้อยบาทนะแล้วก็ได้ค่าส่งอีกพี่โอนมามันต้องเป็น เจ็ดพันสี่ร้อย เนาะหนูลดไปให้แล้วพี่โอนมา เจ็ดพันสี่ร้อยสาม บาทสำหรับลูกรีวิวโอนค่าส่งมาเพิ่มให้หนูด้วยสามบาท เพราะว่าระบบน่าจะไม่แจ้งค่าส่งไปลูกค้าขา เอาตัวนี้ไปหน่อย ระบบน่าจะไม่ได้แจ้งค่าส่งไป เพิ่มมาให้หนูสามบาทหน่อยวันนี้ใครสั่งซื้อสินค้าลูกค้าต้องขอเป็นค่าส่งต้นทางนะโอนค่าสินค้าแล้วบวกไปอีกสามบาทมาให้หนูสามบาทคือต่อกระสอบนะลูกค้าต่อกระสอบนะถ้าลูกค้าซื้อห้ากระสอบลูกค้าก็ต้องอ่าบวกเพิ่มไปอีก สามห้าสิบห้าอย่างเงี้ยลูกค้าคะเนี่ยสวยๆเลยอ่ะหมดแล้วเดี๋ยวขอไปลูกต่อไป ลูกสุดท้ายของครึ่งวันนี้